ของรายใหญ่ นะครับ ว่าเขามีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปนะครับทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ liquidity นะครับ หรือ สภาพคล่องในตลาด นะครับ หรือถ้าเราพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือหมายความว่านะครับ รายใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะวิ่งไล่กิน SL ของ Retail Trader นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับในสายของ RTM แล้วก็ SMC เนี่ยนะครับ เราจะเทรดตามรายใหญ่ นะครับรายใหญ่คือใครบ้างรายใหญ่ก็เซ็นอย่างเป็นพวก Central Bank นะครับพวก Market Maker นะครับพวก Hedge Fund ต่างๆนะครับ ซึ่งเขานะครับมีทุนค่อนข้างเยอะแต่เป็น นะครับ คนส่วนน้อยในตลาด แต่เขานะครับเป็นเจ้าตลาดเพราะเขามีทุนเยอะ นะครับ Central Bank ของแต่ละ ประเทศแต่ละธนาคารนะครับเขามีเงินเยอะ นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเรารู้เกี่ยวกับ RTM นะครับ Read the Market เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยครับรู้พฤติกรรม นะครับรู้พฤติกรรมเกี่ยวกับ ของรายใหญ่นะครับ ว่าเขาจะมีออเดอร์คงค้างนะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง เราก็จะเอาออเดอร์ตรงนั้นแหละครับ ไปวางนะครับ ไปวางแล้วก็ เกาะไปกับรายใหญ่นะครับ ซึ่งรายใหญ่ในตลาดเนี่ยครับ ถ้าดู มันมีตำราของต่างชาติท่านหนึ่งนะครับเขาเปรียบไว้ว่านะครับ Market Maker เนี่ยมันก็คือเหมือนฉลาม นะครับ มันเป็นเหมือนฉลาม รายใหญ่นะครับ รายใหญ่ ที่เขามีทุนเยอะนะครับเขาสามารถ ดันแท่ง imbalance ใหญ่ๆโตๆลำๆยาวๆเนี่ยนะครับ นั่นแหละก็คือออเดอร์ของรายใหญ่ นะครับรายใหญ่เปรียบเสมือนนะครับ เป็นฉลาม นะครับฉะนั้นเทรดเดอร์ที่มีความฉลาด นะครับ เราก็ต้องทำตัวเหมือนเหา นะครับเหาหมายความว่าฉลามเขาวิ่งไปทางไหนนะครับ เราก็เกาะไปกับฉลาม นะครับ ชีวิตเราก็จะอยู่รอด นะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าทำไมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ความรู้เนี่ยนะครับ มันมีเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับสายในการเทรดนะครับ ตั้งแต่ นะครับคริปโตก็ดีหรือ Forex ก็ดีนะครับ ความรู้มันมีอยู่ในสาย นะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแนวไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งสาย indicator ก็ดีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันสามารถทำเงินให้เราได้นะครับ ถ้าเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จนะครับ ก็ อยู่ที่นะครับ เราเข้าใจ รูปแบบไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้อยู่ที่ว่าเราเทรดแล้วเราได้เงิน นะครับ ถ้าเราเทรดแล้วเราได้เงินแสดงว่า นะครับ มันก็คือนะครับ เราคิดเราหมายความว่าเราก็ถูกแล้วนะครับ เราวางออเดอร์เราถูกในตลาดนะครับ แต่ถ้าเราวางออเดอร์ตรงไหนนะครับออเดอร์เราส่วนมากโดน SL มา ทุกๆ ครั้งเลยอะไรก็สุดท้ายนะครับ บางท่านนะครับ วางออเดอร์ไว้แล้วก็โดน SL ตลอดนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็มาย้อนกลับมานะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว supply demand นะครับ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า นะครับ supply demand นะครับ จริง ๆแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ในตลาดมาสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาตลาดใหม่ๆนะครับ เข้ามาเทรดพวกตลาด Forex ใหม่ๆนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Fibo อะไรต่างๆก็ดีนะครับ wave หรือที่ดาวพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ supply demand ก่อน แล้วกลับไปอ่านพวก Fibo อะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราไปไว นะครับแล้วเพราะ supply demand มันก็คือแรงซื้อแรงขายในตลาด นะครับ ฉะนั้นนะครับเวลาเราวางออเดอร์ต่างๆนะครับ วางโซนต่างๆเนี่ยเราจะมองหาออเดอร์ที่มันหลงเหลืออยู่ นะครับของรายใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็วางไปตามนั้น แล้วสุดท้ายเราก็จะเอาตัว Market Structure นะครับเข้ามาจับ นะครับถ้าในสาย RTM เนี่ยนะครับส่วนมากเขาใช้โครงสร้าง นะครับ โดยดูตัว Market Structure เป็นหลัก นะครับ ซึ่ง Market Structure เนี่ยนะครับมันก็แบ่งเป็น phase นะครับว่านะครับ Daily Phase นะครับหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ Drop Phase มีหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับไอ้อย่างเนี้ยเราก็ต้องรู้ นะครับ แต่ถ้านะครับเราเรียนรู้โครงสร้างแล้วนะครับ ถ้าเราเอา indicator มาจับนะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่สายเนี้ยนะครับส่วนมากเราจะอ่านตัวกราฟเปล่า นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราอ่านโครงสร้างเป็นเนี่ยนะครับ มันก็ดีกว่าเราไปนั่งอ่านพวก indicator อย่างเดียว โดยเราไม่รู้โครงสร้างเลยนะครับว่าณชั่วโมงนั้นนะครับ วันนั้นเนี่ยหรือขณะนั้นเนี่ยนะครับ พวก smart money เนี่ยนะครับ หรือ Market Maker เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเราเอาความรู้ต่างๆมารวมกันนะครับ เอามาใช้กันนะครับ เราอ่านโครงสร้างราคาได้นะครับ เรามี indicator มาจับอย่างเนี้ยนะครับ เราก็เอาความรู้ต่างๆ แต่ละสาขานะครับ แต่ละแขนงเนี่ยเข้ามา match นะครับ เข้ามาประยุกต์แล้วก็ดีไซน์เป็น นะครับ setup ของตัวเราเองได้ นะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในตลาดสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับฝึกดูพฤติกรรมโครงสร้างนะครับ อ่านดูว่านะครับ Market Maker เนี่ยนะครับเขาได้ตลาดเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เพราะวิชาที่เราเรียนมานะครับ สุดท้ายนะครับ เหมือนชีทที่ผมโชว์นั่นแหละครับ มันเป็นเส้นสวยงามนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ชีวิตจริงของกราฟเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ตำราเขาเขียนไว้ นะครับ ถ้านะครับเรานะครับไปอ่านอย่างพวกตำรา AWMFX นะครับ ซึ่งเขาเป็นตำราต่างชาตินะครับ พวก QM Master ก็ดีนะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับ Fibbi อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกนั้นมันก็จริงมันก็เรื่องเดียวกัน นะครับ อย่างการไล่ดาวเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องให้นำนะครับ สภาพคล่องหรือ liquidity เนี่ยนะครับเอามาประกอบเสมอ นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เราคุยว่านะครับ การบรรจุออเดอร์นะครับของรายใหญ่มันคืออะไรบ้าง นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ขาใหญ่เนี่ยเขาจะสร้าง pattern ด้วยนะครับ สภาพคล่องในตลาดก่อน นะครับ สภาพคล่องในตลาดมันก็คือเหมือนน้ำมันนะครับ รายใหญ่ก็เหมือนรถนะครับ รายใหญ่เป็นรถเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่มีน้ำมันก็คือ liquidity หรือสภาพคล่องเนี่ยรถมันก็วิ่งไม่ได้นะครับ ฉะนั้นรายใหญ่เนี่ยนะครับ เขาก็จะมองหาน้ำมันในตลาดนะครับ น้ำมันในตลาดมันก็คือ liquidity liquidity ก็คือสภาพคล่องในตลาดครับฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ liquidity นะครับว่า liquidity มันมีประเภทอะไรบ้างทำไมมันต้องมีนะครับ เพราะตรงนั้นแหละครับตำแหน่งที่เป็น liquidity มันก็คือตำแหน่งที่ market maker เขาไล่กิน SL ของ retail trader นั่นเอง นะครับ นี่คือหัวใจหลักนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้เกี่ยวกับสภาพคล่องอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับโครงสร้างของตลาดจุดไหนที่มันเป็นสภาพคล่องในตลาดนะครับ เราก็อย่าเอาออเดอร์ของเรานะครับ ไปวางไว้ตรงนั้น นะครับ เราเลี่ยงนะครับ เราเลี่ยงนะครับ และสุดท้ายนะครับ มันก็จะมีพวก โครงสร้างราคาต่างๆ ที่นะครับรายใหญ่เนี่ยเขาทำเป็นพฤติกรรมเพื่ออะไรครับเพื่อลากคนขึ้นไป sell ลงมา หรือลากคนลงมาเพื่อ buy ขึ้นไป อะไรพวกนี้มันก็จะมีเนื้อหาเชิงลึกลงไป นะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับคุยกันเกี่ยวกับตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเกี่ยวกับ bullish entry เนี่ยนะครับก็คือ setup ในฝั่งที่มันเป็นนะครับ ขาขึ้นนะครับ หรือ rally phase เนี่ย นะครับ เขาเนี่ยครับเขามองโครงสร้างนะครับแบบไหนอย่างไร นะครับเพราะเรานะครับคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่านะครับโครงสร้างราคานะครับเป็นตัวอ่านทิศทางของตลาด นะครับ เอาโครงสร้างราคามาอ่านทิศทางตลาด ถ้าเรา อ่านโครงสร้างราคาได้เราอ่านว่านะครับกราฟมันจะวิ่งไปทางไหนนะครับ ถ้าเรานะครับ อ่านแล้วมันทิศทางมันถูก สุดท้ายเราจะเอาความรู้เกี่ยวกับ Fibo นะครับหรืออะไรต่างๆนะครับ เอามาจับนะครับ ถ้าทิศทางมันถูกมันก็ เราก็จะได้กำไร นะครับ แต่ถ้าโครงสร้างมันผิดเพี้ยนไป นะครับเราวาง ออเดอร์เนี่ยซึ่งมันย้อนแย้งกันกับโครงสร้างของราคา นะครับ เราก็จะมีความเสี่ยงที่มันค่อนข้างเยอะ โอกาสที่จะเราโดน SL เนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะ นะครับ ฉะนั้นกราฟในตลาดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีชีวิตนะครับ ถ้าเรามองพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับ ออกเนี่ยนะครับ จะทำให้เรานะครับ วางออเดอร์ด้วยความ มั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะเรารู้พฤติกรรมของรายใหญ่ รายใหญ่เหมือนฉลาม นะครับ อย่าลืมนะครับ ฉลามไปทางไหนเราก็ต้องไป แบบนั้น นะครับอ่ะทีนี้นะครับ ขอทวนเนื้อหานิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ liquidity เมื่อกี้มันสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ liquidity ในตลาดนะครับ มันมีอยู่3ประเภทหลักๆนะครับหนึ่งเลยเราเรียกว่า equal point นะครับ equal point มันก็คือนะครับพวกตระกูลที่มันทำสองจุดเสมอกัน หรือใกล้เคียงกัน นะครับ เช่นมันทำ equal high equal low นะครับ หรือ นะครับเราเรียกว่า Double top double bottom อย่างเนี้ยนะครับ เราก็เรียกว่าสภาพคล่องในตลาด นะครับ ซึ่งมันเป็นมุมมองของรายใหญ่ นะครับสองก็คือ range liquidity นะครับ หรือมันตามพวก sideway นะครับ ก็คือกิน SL ของฝั่ง sell ฝั่ง buy โดยอยู่ในกรอบ นะครับ sideway นะครับ และตัวสุดท้ายมันก็คือ trend line liquidity นะครับ trend line liquidity เนี่ยมันก็คือเป็น trend line ประเภทที่มันเอียง นะครับ หลอกนะครับ หลอกแล้วก็สร้างให้คนวาง SL ไว้ข้างล่าง นะครับ แล้วก็สุดท้ายลากกราฟลงมาข้างล่างแล้วก็กิน SL เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปหา demand แล้วก็วิ่งขึ้นไป นะครับ ซึ่งชีวิตจริงนะครับ เราจะเจอนะครับ พฤติกรรมที่มันนะครับ ที่กราฟมันวิ่งกิน SL ของ Retail Trader ค่อนข้างบ่อย นะครับ โดยเฉพาะทองคำ นะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่วิ่งกิน SL ของรายย่อยนะครับ หรือ Trader เนี่ยนะครับกราฟมันไม่มี นะครับ มันไม่สามารถ รายใหญ่ไม่สามารถได้ตลาดได้นะครับว่าอะไรครับ เพราะสุดท้ายออเดอร์นะครับของรายใหญ่ที่มันเยอะมหาศาลเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไป matching กันละ กับออเดอร์ของ Retail Trader นะครับ ถ้ารายใหญ่ต้องการอยาก buy นะครับ แต่ออเดอร์ sell ของในตลาดเนี่ยมันมีน้อย นะครับออเดอร์รายใหญ่ก็ไม่สามารถวางออเดอร์ buy ได้ครับเขาก็ต้องหลอกให้คนเนี่ยวางออเดอร์ sell เข้ามาในตลาดเยอะๆพอคนเข้ามาตลาดวางออเดอร์ sell เยอะๆเนี่ยนั่นแหละครับ นะครับ Market Maker หรือ Central Bank ต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะวางออเดอร์ buy ของเขาเข้าไปเพื่อไป match กับออเดอร์ sell ที่มันเยอะมหาศาลของ Retail Trader และสุดท้ายครับมันก็วิ่งขึ้นพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง โดยสร้างเป็นแท่ง imbalance นะครับ ซึ่งแท่ง imbalance เราก็นะครับคุยกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ EP ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าแท่งที่มันเป็น imbalance เนี่ยเราดูแบบไหนเราดูอย่างไร แท่ง imbalance มันก็คือแท่งที่ ออเดอร์ของรายใหญ่เขาเข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันก็มีจุดสังเกต นะครับฉะนั้นเราก็เกาะนะครับเราก็เกาะกับ พวกฉลามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเราอ่านทิศทางถูก ถ้าตำแหน่งเราวางออเดอร์มันใช่โอกาสที่เราจะวาง SL โดน SL เนี่ยมันก็มีน้อย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีsetup อะไรหรอกครับที่มัน100%นะครับ เราอ่านทิศทางออกนะครับ เราบริหาร risk and reward นะครับ setup ที่มันมี win rate นะครับ 60%เราก็สามารถร่ำรวยแล้วครับในตลาด เราไม่จำเป็นต้องนะครับ 80ถึง90 นะครับ 50ถึง60%แต่ถ้าเรานะครับรู้จักการ manage ด้วย risk management ด้วย risk per trade นะครับ มันจะลดความเสี่ยง มันจะลดความเสียหายของพอร์ตของเรานะครับ ให้มันน้อยลง และสุดท้ายนะครับ เราก็ จะ บริหารความเสี่ยงและพอร์ตของเราก็จะ โตนะครับ จะโตไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง risk management เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนะครับ setup โอเคแล้วนะครับ แต่ Risk management เนี่ยมันก็ สำคัญมากกว่า setup ด้วยซ้ำไป นะครับห้าม overtrade ห้าม over lot นะครับก่อนวางออเดอร์นะครับเราก็ต้องคำนวณ risk per trade นะครับทุกครั้งนะครับว่าความเสี่ยงต่อหนึ่งไม้เนี่ยนะครับเรายอมรับความเสี่ยงที่เท่าไหร่ นะครับและคำนวณหลอต นะครับแล้วก็คูณด้วยระยะจุดแล้วก็ออกมาเป็นเหรียญมานะครับว่าถ้าเราลง SL นะครับออเดอร์นี้นะครับเราเสียกี่เหรียญ นะครับเราเสียกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเราวาง TP นะครับ ก็แนะนำนะครับส่วนตัวผมแนะนำให้ RR เนี่ยนะครับมากกว่า 1.2 นะครับน้อยสุดเลยนะครับยอมให้ได้ที่1ต่อ1นะครับแต่ถ้าดีนะครับ 1.2 ขึ้นไป 1.2 1.5 1.2 แค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นครับคุณจะเอา RR 1ต่อ3 1ต่อ4 1ต่อ5 1ต่อ10ไม่ต้องครับในตลาดอย่าไปคิดแบบนั้น นะครับวางเป็นไม้นะครับเรานะครับบริหาร risk per trade แล้วก็นะครับ RR อยู่ที่ RR 1ต่อ 1.5 นี่ก็รวยแล้วครับ นะครับรวยแล้วนะครับแต่ปัญหามันคือตำแหน่งที่เราวางออเดอร์นะครับมันใช่หรือเปล่า นะครับ supply demand ในตลาดมีอยู่จริง นะครับมีอยู่จริงครับในตลาดแต่ถ้าเรามีความรู้เยอะๆนะครับมันก็จะทำให้เราลดความเสี่ยง นะครับ น้อยลง นะครับพอร์ตเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างแน่นอน นะครับอ่ะทีนี้ นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับ นะครับ setup ที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง นะครับถ้าเรานะครับ ก่อนเริ่ม ก่อนเข้าเนื้อหานะครับกด88นะครับกด88หน่อยเร็ว กด88นะครับก่อนเข้าเนื้อหาครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค ทุกท่านพอเข้าใจไหมครับสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ เปิดไมค์หนะครับ240ท่าน เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ตลาดนี้มันโหดร้ายนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยนะครับแล้วเราเอาเงินทุนของเรามาเล่นเนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยง นะครับถ้าสมาชิกท่านใดเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างนะครับการฝึกฝนเนี่ยนะครับท่านเทรดพอร์ต demo ก่อนดีกว่านะครับพอร์ต demo เนี่ยครับท่านเทรดแล้วได้กำไรนะครับแล้วก็มีความรู้ทุกอย่างมีความมั่นใจอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถึงจะเอาจริงเนี่ยนะครับเข้าไปเทรด นะครับเพื่อลดความสูญเสีย นะครับไม่ต้องโลภนะครับอยู่ในตลาด นะครับอ่ะส่งเสียงเลยครับเราจะเริ่มคลาสกันแล้วครับวันนี้นะครับ ทักทายครับทักทายมาหนึ่งท่านครับ นะครับเวลาเราดูโครงสร้างของราคาเนี่ยนะครับจากในชีตเนี้ย นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าโครงสร้างนะครับมันมีนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่านะครับมันเป็นเทรนขาลง นะครับถ้ามันเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น rally phase นะครับตำราต่างประเทศก็เรียกว่า rally phase นะครับแต่ถ้ามันเป็นเทรนขาลงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า drop phase นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเรา นะครับ ถ้าเรารู้เราอยู่ใน phase ไหนนะครับเราก็ถึงจะเอา pattern ไปจับ การที่จะเอา pattern ไปจับนะครับไม่ใช่เราจับมาแค่บางส่วน นะครับเราต้องมองโครงสร้างตลาดนะครับทั้งโครงสร้างเลยว่านะครับว่าอะไรครับว่า fractal มันอยู่ตรงไหน นะครับ เอาทฤษฎีดาวเนี่ยมาจับ นะครับว่า major โครงสร้างเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะครับ minor เราไม่สนใจ นะครับ liquidity ในตลาดมันอยู่ตรงไหนนะครับเราจะไม่เอาออเดอร์วางไว้ตรงนั้น นะครับพอเรารู้นะครับเกี่ยวกับโครงสร้างราคาแล้วนะครับว่า นะครับอยู่ในช่วงตลาดที่มันเป็น drop phase หรือ rally phase เราค่อยหาตำแหน่งนะครับการวางออเดอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มองหา setup นะครับถ้ามันเป็น rally phase เราก็จะมองหา demand เพื่อวางออเดอร์แต่ถ้าโครงสร้างมันเป็น drop phase เนี่ยนะครับเราก็มองหา supply ครับในการวางออเดอร์ นะครับอ่ะทีนี้นะครับในชีตนี้นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องอ่านโครงสร้างราคาก่อนว่านะครับมันเป็นอย่างไร นะครับอ่ะทีนี้นะครับ โครงสร้างของราคาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับมันลงมานะครับลงมาอย่างนี้ก่อน เห็นไหมครับมันลงมา แสดงว่านะครับ แสดงว่าตรงนี้ ถ้าผม mark บุตร mark บน mark ล่างเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย นะครับโครงสร้างตรงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ย นะครับเขาจะเป็นเทรนขาลงมาก่อนนะครับ เขาจะเป็นเทรนขาลงมาก่อน นะครับ พอโครงสร้างเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงเนี่ย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้ขึ้นไป พอได้ขึ้นไปปุ๊บเขาทำลายโครงสร้างตรงนี้นะครับ ก็ BOS นะครับเขา BOS โครงสร้างขึ้นไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาพอ BOS ตรงนี้แล้วไงครับ BOS หมายความว่าเขาเคลียร์นะครับเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ออเดอร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะเขาเคลียร์เนี่ยครับ แล้วเขาก็ย่อลง นะครับ พอเขาย่อลงเนี่ยไอ้ตรงนี้เราเรียกว่านะครับจริงๆโครงสร้างตรงนี้เราเรียกว่าเบรกนะครับตรงนี้ จุดนี้เบรกครับ นะครับ เบรก พอเบรกปุ๊บแล้วก็เบรกครั้งที่สองครับตรงนี้ครับเราเรียกว่าเอาครับ อันดับแรกนะครับโครงสร้างขึ้นมานะครับเคลียร์ราคาตรงนี้ก่อน เคลียร์ demand เคลียร์ supply ตรงนี้เขาสามารถเคลียร์ได้โดยที่ว่าเขา BOS ขึ้นไปข้างบน นะครับครั้งที่หนึ่ง นะครับแสดงว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะว่า มัน BOS ตรงนี้แต่การที่มัน BOS ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ break of structure ตรงนี้แล้วนะครับมันย่อลงมาหนึ่งครั้งแล้วมัน BOS ซ้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่ง BOS ซ้ำตรงนี้นะครับมันเป็นการ confirm ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ อันดับแรกเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ supply ตรงนี้ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ BOS BOS ก็คือ break break ตรงนี้อาจจะเป็นนะครับ อาจจะเป็นแท่งเทียนนะครับเบรกด้วยแท่ง นะครับแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็เบรกขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm ว่าเขาขึ้น นะครับโครงสร้างราคาเนี่ยมันตั้งแต่ตรงนี้ครับมันบอกว่ามันเป็น uptrend แล้วครับ โอเคนะครับ เป็น up แล้วนะครับ ฉะนั้นพอมันเป็น up เนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็คือการ confirm นะครับ สมาชิกเห็นปากกาผมไหมครับ สมาชิกเห็นปากกาผมไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นเนาะเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม ไปช้าๆนะครับ เข้าใจไหมครับ หรือนะครับหรือบางตำราเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นขาลงมาเนี่ยครับนี่ตรงนี้แหละนะครับตรงนี้ เปลี่ยนจากเทรนขาลงเป็นขาขึ้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า CSOCS นะครับก็คือ CHoCH ก็คือเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้นตรงนี้คือ CHoCH แล้วครับ พอ CHoCH ปุ๊บเนี่ยนะครับตรงเนี้ย มันเกิดการ BOS ก็คือ BOS รอบสองตรงนี้นะครับมันเป็นการ reconfirm ว่ามันเป็น ขาขึ้น จริงๆมัน confirm ตรงนี้แล้วครับ โอเคนะครับเข้าใจไหมครับ
เป็นการ์ตูนเรื่องอะไรเหรอเรื่องนี้
นะครับ พอมัน confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นเราก็มองหา setup นะครับฝั่งแล้วครับฝั่ง buy นะครับฝั่ง buy นะครับฝั่ง buy นะครับทีนี้นะครับพอมัน BOS นะครับลงมานะครับตรงนี้ มันก็ตามนะครับสภาพคล่องที่เราเรียกว่า equal point นะครับ ด้านล่างถ้าเป็น equal point นะครับตรงนี้นะครับเราเรียกว่า equal low นะครับ นะครับ มันทำเป็น equal low นะครับฉะนั้น นะครับ equal low ทำเป็น equal low นะครับแสดงว่านะครับ พอมันทำ equal low เห็นไหมครับ มันเด้งขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็มันก็ กิน SL เรียบร้อย เห็นไหมครับเนี่ยกิน SL ตรงนี้นะครับเรียบร้อย พอมันทำ equal low ไว้เด้งขึ้นมาลงมาข้างล่างนะครับมันจะลงมาหา demand ที่มันใช้งานได้เพราะอะไรครับเพราะโครงสร้างตรงนี้มัน confirm แล้วไงว่ามันเป็น ขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นแต่ว่าตรงนี้ นะครับมันคือ demand ครับ นะครับพอกิน SL นะครับตรงนี้ด้วยการสร้าง liquidity equal low เนี่ยหรือ equal point เนี่ยที่มันสกุล2จุดเสมอกันเนี่ยมันก็ล่างลงมาข้างล่างเพื่อกินนะครับกิน SL พอกิน SL ราคาก็มาเติม นะครับพลังด้วย demand ตรงนี้ นะครับพอเติม demand ตรงนี้นะครับราคาก็วิ่งขึ้น พอกราฟมันวิ่งขึ้นนะครับ มัน CHoCH อีกรอบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนเทรน นะครับเปลี่ยนเทรนอีกรอบหนึ่ง นะครับพอเปลี่ยนเทรนปุ๊บเนี่ยนะครับมันบอกว่าอ๋อมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ นะครับ พอมันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่และอะไรครับมันก็ทำอะไรครับตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังอะไรครับ ทำสภาพคล่องเลยนะครับ liquidity ในตลาด ตระกูลอะไรครับ ตระกูล range ก็คือ sideway นะครับ เด้งมาข้างล่างกิน SL ข้างล่าง วิ่งไปข้างบนกิน SL ข้างบนวิ่งมาข้างล่างกิน SL ข้างล่างวิ่งไปข้างบนกิน SL ของ Retail Trader นะครับฉะนั้นถ้าเรานะครับวางออเดอร์ไว้เกี่ยวกับที่มันอยู่ตำแหน่ง liquidity เนี่ยเมื่อไหร่ ส่วนมากออเดอร์เราก็จะโดน SL นะครับส่วนมากเลยนะครับมันจะโดน SL เพราะ Market Maker มันวิ่งกิน SL นะครับเพื่อไดกราฟขึ้นไดกราฟลง โอเคนะครับ แต่หลังจากที่มันทำนะครับ liquidity เมื่อไหร่เนี่ย นะครับมันอาจจะวิ่งลงก็ได้วิ่งขึ้นก็ได้ นะครับแต่มัน CHoCH ตรงนี้แล้วมัน confirm ว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่ฉะนั้นเรามองหา demand ครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปข้างบนก็ปล่อยไปเลยครับไม่เป็นไร ไม่ได้ออเดอร์ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้มัน CHoCH ตรงนี้แล้วมันแบบว่ามันก็ยังขึ้นต่อฉะนั้นเราก็ต้องมองวางออเดอร์ที่ demand เหมือนเดิม นะครับพอราคาลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบน นะครับอันนี้ประมาณนี้อันนี้คือโครงสร้างของราคา นะครับว่านะครับ confirm มันเป็นเทรนขาขึ้นตรงไหน นะครับเบรกแล้วก็เอาเนี่ยมันเป็นการ confirm ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น นะครับและมันทำ liquidity เพราะมันต้องการกิน SL ของ retail trader นะครับพอเรารู้ทิศทางเห็นไหมครับพอเราวางออเดอร์ส่วนมากเราก็จะได้กำไร นะครับเราก็จะได้กำไร นะครับอันนี้คือของโครงสร้างของราคา นะครับแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้ สมาชิกเห็นที่ผมวงไหมครับ นะครับมันมีจุดสังเกตนะครับ สมาชิกเห็นที่ผมวงไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นไหม จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้นะครับหลังจากที่เขาทำ นะครับ ที่เราเรียกว่าอะไรนะ เล้ง liquidity เนี่ยนะครับตรงเนี้ย บางตำราเนี่ยนะครับ เขาใช้กลยุทธ์ AMD ครับ AMD AMD คืออะไรคือจังหวะที่นะครับเขาเคลียร์บนเคลียร์ล่างเนี่ยกิน SL กิน SL ของ Retail Trader เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราเรียกว่า A นะครับพอมันฉีกหรือ expansion ออกไปไปท่าไหนเนี่ยลงมาข้างล่างอ่ะตรงเนี้ยเราเรียกว่า M แล้วราคาวิ่งขึ้นไปถูกทางเราเรียกว่า D โอเคไหมครับนี่คือกลยุทธ์ AMD นะครับในตำราของต่างชาตินะครับ ก็คือถ้าเรามองหา นะครับ liquidity เป็นสภาพที่มันเป็นก็เรียกว่า length liquidity เมื่อไหร่เนี่ยให้ นะครับ ให้มัน M ก่อน M คือ moving manipulation นะครับแล้วก็สุดท้ายวิ่งขึ้นไปเป็น distribution นี่คืออีกหนึ่งของกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ โอเคไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ เวลาเขาสร้างสภาพคล่องเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามันขึ้นไปข้างบนนะครับก็ปล่อยเขาไปเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะตรงนี้มัน confirm ว่ามันเป็นขา buy เราวางออเดอร์ไว้ตรงนี้ครับ ถ้ามันไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรครับ เขาไม่รอเขาไม่เป็นไรก็วิ่งไปข้างบนครับร้อยมันลงมาข้างล่างครับแล้วก็วิ่งไปข้างบนอีกรอบนึงก็ได้ นะครับชีวิตจริงครับมันเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือโครงสร้างของราคา นะครับแล้วเวลาเราอ่านพวก เอา fractal มาจับแล้วครับ สมมติ fractal ผมก็จะ mark up มันลงมา นี่ครับ ถ้าเราเอา fractal มาจับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นะครับ fractal ก็คือ major ของโครงสร้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ mark มันลงไป mark มันลงไป mark มันลงไป วางออเดอร์เฉพาะที่เป็น major โครงสร้าง ส่วนที่มันเป็น minor โครงสร้างคือโครงสร้างรองเนี่ยอย่าไปวางออเดอร์ โครงสร้างรองก็คือตัวนี้ครับ นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยก็คือโครงสร้างรองนะครับ สีชมพูก็คือ major โครงสร้างก็คือโครงสร้างหลักเวลาเราวางออเดอร์เราให้วางออเดอร์ที่โครงสร้างหลักนะครับ เวลาเราหา supply demand ให้เราวางที่ นะครับ major โครงสร้าง เข้าใจไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ราคาวิ่งขึ้นไปแล้วครับเพราะตรงนี้มันเป็น major โครงสร้างครับ ตรงนี้มันจะมี demand นะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็น minor โครงสร้างแล้วมันเป็นสภาพคล่องด้วยเห็นไหมครับห้ามวางเนาะห้ามวาง นะครับอาจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเอา fractal มาจับหรือดูโครงสร้างราคา ออกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับโดยใช้ ตรงนี้ส่วนมากเราจะใช้พวก โครงสร้าง mapping โครงสร้างนะครับ ในสาย RTM เนี่ย นะครับเราก็ mapping โครงสร้างแล้วก็หาพวกสวิงทำพวก หาโครงสร้างหลักนะครับแล้วก็วางตำแหน่งในการเทรด โอเคนะครับ แล้วตำแหน่งไหนที่เป็น liquidity นะครับห้ามวางออเดอร์นะครับนี่ ตรงนี้เป็น liquidity ครับห้ามวางออเดอร์ถ้าเราวางปุ๊บเดี๋ยวเราจะกินแล้วเราจะโดน SL ตรงนี้เป็น liquidity นะครับเป็นสภาพคล่องในตลาดห้ามวางออเดอร์เดี๋ยวจะโดน SL โดน SL โอเคนะครับ ห้ามวางออเดอร์ นะครับฉะนั้น major โครงสร้างคือจุดนี้สามารถวางได้ตรงนี้